สวัสดีครับ ขออนุญาตเปิด เหรียญดีพิธีใหญ่ เหรียญพระนิรันตราย วัดหลวงปรีชากูล เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างศูนย์คณะสงฆ์จังหวัดปราจีนบุรี ปี 2513 หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน เป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกให้อย่างดี สภาพสวยมาก กระไหล่เงินเดิม เหรียญชื่อดี พิธีดี ผู้ปลุกเสกดี หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน เหรียญนี้เด่นทางด้านคงกระพัน แคล้วคลาด โชคลาภ ราคา 350 รวมส่งครับ รับประกันแท้ ขอบคุณมากครับ